ว้าว พบกับหมีคุกบ้านะครับผมกับช่อง Masterwa Channel นะครับผมรายการ Masterwa Archery นะครับผมนะฮะก็เป็นรายการที่พูดคุยเกี่ยวกับธนูนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับก่อนเข้ารายการนะครับผมก็ขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดรูปกระดิ่งนะครับเพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารจากทางทีมงานให้นะครับผมถ้ามีสาระและไม่มีสาระนะครับตอนนี้กำลังจะทำคอนเทนต์ที่ไม่มีสาระแล้วนะครับผมการยิงอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะ ครับนะฮะอ่ะเข้าประเด็นครับผมวันนี้ก็อยู่ในชุดหมีคุมะนะครับผมเป็นรอบที่สองเนาะหมีคุมะนะครับก็จะพูดถึงธนู Bear Bow ครับผมนะฮะหรือว่าธนูยิงหมีธนูหมีนั่นเองนะครับผมก็เป็นธนูอ่าเขาเรียกว่า American Hunting นะครับธนูสำหรับการล่านะครับผมก็จะเป็นวิธีการทำแบบง่ายๆครับเป็นโค้งยิงเลยนะครับผมนะฮะแต่ว่า ความแรงในการ ทำร้ายหมีหรือทำร้ายอะไรเงี้ยทำร้ายสัตว์อ่ะมันก็อยู่ที่หัวของลูกธนูในการทำนะครับใช้หัวฝึกอย่างเงี้ยมันยิงทีก็เด้งออกไม่เข้าครับผมนะฮะอ่ะเราไม่พูดคุยได้นะเนาะโหดร้ายทารุณที่สุดเลยนะฮะอ่ะคราวนี้เรามาดูธนูนะครับผมนะวันนี้ก็จะมีธนูมาให้สองแบบเป็นแบบโค้งนะครับนะฮะวิธีโค้งเลยกับที่เป็นตรงกลางนะครับที่เป็นอุ้มๆอวบๆนะครับผมนะมีโหนกขึ้นมานะฮะภาษานะอย่าคิดลึกนะฮะก็เป็นอันนี้ให้นะครับผมนะฮะก็เป็นของ SPK นะครับผมของ Black Hunter นะครับผมมีอยู่ประมาณสี่บริษัทนะครับผมก็อาจจะลองนำเข้าตรงนี้เข้ามาก่อนนะครับผมนะเอามาดูของ SPK นะครับก็ SPK เป็นงานลามิเนตครับผมดูได้เลย นะฮะสิบเอ็ด ชั้นนะครับผมนับแล้วนะครับผมสิบเอ็ด ชั้นนะรวมถึงตัวของไฟเบอร์ด้วยนะครับผมกาวเกิลนี่จากเยอรมันนะฮะถามกาวมาแล้วนะครับอยากจะซื้อมาทำเขาก็ไม่ขายเพราะว่าเป็นสารละลายเขาขายไม่ได้นะครับเหมือนต้องซื้อจากที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพูดง่ายเขางกนะฮะ <laughs> นะฮะแต่อะไรพวกเนี้ยที่ทำเนี่ยเขาขายให้หมดเลยเขาบอกเขาแบ่งให้ได้นะครับส่งเข้ามาเมืองไทยได้นะครับแต่ว่าไอ้กาวเนี่ยไม่ได้ที่สำคัญมันคือกาวด้วยครับสำคัญเลยนะอ่ะต่อไปครับ Black Hunter นะครับอ่ะทั้งคู่สามสิบห้าปอนด์นะครับก็เป็นไม้ชิ้นเดียวครับผมนะฮะเนื้อไม้ก็จะประมาณนี้นะครับเป็นไม้ชิ้นเดียวนะครับผมนะฮะก็ทำมาก็จะมีรูปทรงที่เป็นเหลี่ยมนะครับจับมากระชับมือ เข้ารูปนะครับผมเป็นเหลี่ยมเป็นร่องเข้ามาเลยนะครับกระชับมือนะฮะอันนี้ก็ จะเป็น smooth นะครับผมเป็นรูปแบบ smooth จับแล้วก็ นะฮะ เสียงแทรกซ้อนเนาะ จับแล้วก็รู้สึกแบบ เออมันลื่นมือนะครับผมขัดกระดาษทรายน่าจะเบอร์ละเอียดนะครับอันนี้ก็ละเอียดนะครับแต่ว่าทำตรงนี้ก็จับลื่นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมเป็นมุมนะครับผมนะฮะสำหรับเราให้นะครับมันเหมือนเป็น รูปเขี้ยวเล็บอะครับผมตรงนี้เงี้ยวนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบเนียนๆอวบๆนะครับเหมือนหมีนะครับผมแต่ว่าอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น riser ที่ใหญ่ๆนะครับผมตรงนี้ก็ยังไม่ได้นำเข้ามาเนาะเดี๋ยวต้องรอนะครับผมในการถัดไปก็อาจจะเอารุ่นนั้นนะครับผมมารีวิวให้ดูนะครับผมนะฮะก็เป็นงานที่เทียบกันแล้วก็อันนี้จะอวบๆหน่อยนะครับผมนะฮะ เห็นไหมฮะทีมงาน ชัดเจนไหมฮะ ชัดไหมอ่าดูนะ ปึ๊บนะฮะปึ๊บอ่ะ อ่าครับผมก็ดูงานครับผมนะฮะก็เป็นแบบนี้เนาะ อ่านี่ครับ อ่าครับผมก็นี่อันนี้ก็ลิ้นตรงนี้ตรงโคนก็จะใหญ่นิดนึงนะครับผมนะฮะอ๋อนิดนึงเนาะก็จะใหญ่นิดนึงนะครับผมตรงนี้เนาะนะฮะก็เป็นนะครับผมอันนี้ก็ต้องขอบคุณลูกค้านะครับที่ยืมมารีวิวเนาะนะฮะอันนี้ก็เป็นของจากทางร้านนะครับผมนะฮะ อ่าทั้งคู่เนี่ยเป็นงานลามิเนตเหมือนกันนะครับก็คือแปะเหมือนกันแต่นี่มีลามิเนตตรง riser ด้วยนะครับนะฮะอ่าก็เป็นทรงที่มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับผมเออก็เยอะเยอะเหมือนกันนะในการจับความรู้สึกก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับผมคราวนี้เราก็จะมาขึ้นสายนะครับผมให้ดูว่าถ้าขึ้นสายแล้วนะครับผมเป็นยังไงเนาะผมจะดูก่อนว่าสายไหนล่างสายไหนบนเนาะอ่าถูกต้องนะครับอ่าขึ้นสายก็เหมือนเดิมครับแปะเข้าไปนะครับปุ๊บหมุนนิดนึงหรือว่าบีบสายนิดนึงให้มันล็อกนะครับมันจะได้อยู่ตรงตำแหน่งที่เราต้องการ mark point มันให้มันอยู่ตรงกลางเป๊ะนะครับผมแล้วก็ ลุกขึ้นมานะครับผมตบลงไปนะครับเอาน่องตรงนี้อยู่ตรงกลางมากที่สุดนะครับให้เป็นลักษณะการน้าวคันธนูนะครับใช้จินตนาการนิดนึงแล้วก็ ตรงนี้ครับผมนะแยกให้บ่วงเขาออกมากลมๆนิดนึงเพื่อในการที่สวมง่ายนะครับผมแล้วก็ผลักครับผมนะฮะผลักปุ๊บอ่าเข้าแล้วครับผมเข้าร่องแล้วนะครับผมนะฮะอ่า ผลักแล้วนะครับผมเข้าร่องเลยปั๊บนะฮะอืมงานเนียนนะครับดึงนิดนึงนะฮะ ไม่ต้องดึงผึ่งแล้วครับผมก็วัดตรงนี้ก็รู้แล้วดึงมันก็เข้าร่องนะแล้วก็จัดลงนิดนึงฮะ ปึ๊บอ่ะครับผมนะฮะวางไว้ เดี๋ยวหลังต้องซื้อแผ่นรองเมาส์ยาวๆมาวางนะฮะ อ่ะอันนี้ก็มาดูคันนี้นะครับ อ่า จืดโอเคได้ครับผมได้เสียได้เสีย นะฮะก็เหมือนเดิมครับพันจับปุ๊บ อ่ะครับผมหมุนนิดนึงนะฮะเพื่อให้มันลงร่องนะครับผมอ่าบีบหรือว่าบีบมันนะฮะมันเป็นเชือกแบบเหมือนเชือกเทียนนะครับมันสามารถที่จะคงรูปได้นะครับเอาแบบล็อกสายให้อยู่นะครับนี่เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะฮะ ก็แบ่งปันกันนะครับไม่ได้คิดสตังค์นะฮะตรงนี้อ่านี่ก็แยกครับให้มันวงกลมนะครับผมนะฮะอ่าแล้วก็ดึงนิดนึงอึ๊บแล้วก็น้ำเข้ามานะครับผมสามสิบห้าปอนด์เหมือนกันครับเป็นอเมริกันอ่า ฮันติ้งเหมือนกันเป็น Bear Bow เหมือนกันการขึ้นสายมันก็เลยง่ายนะครับเพราะว่ากลไกในการทำของเขามันไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรมากนะครับผมนะฮะก็ขึ้นสายก็ง่ายเลยนะครับก็ดูฮะ รูปทรงก็จะเป็นแบบนูนขึ้นมาครับผมมีโหนกขึ้นมานะครับอูมๆเลยนะฮะใหญ่ๆนิดนึงแล้วก็มาอย่างนี้ครับ อ้าเนี่ย อ่าเห็นไหมฮะทรงเห็นไหมฮะ อ่าใครชอบทรงนี้ก็สามารถได้นะครับนะฮะสามารถได้นะครับ balance ดีมากนะครับผมนะฮะ น่าไปควงเลยทำเป็นดาบคู่ไปเลย อ่ะอันนี้ก็ balance ดีครับผมนะฮะนี่ อ่ะครับผมปั๊บนะฮะ อ่าครับปึ๊บอ่าครับเป็นทรงก็เป็นโค้งแบบนี้นะครับ ก็จะออกมานิดนึงนะฮะ ก็จะแจะแจะมานิดนึงนะครับผมนะฮะอ่านี่ครับลักษณะการดึงก็จะต่างกันนะครับอุ้ยอ่ะ มันยาวเลยดวงยางจริง อ่าฮึบเออจับได้นึงครับระวังระวังระวังอ่านี่ครับ อ่าดูหน้าต่างนะครับผมนะอันนี้หน้าต่างอ่ะกว้างมากครับผมนะฮะยิงเนี่ยเวลาเล็งจะสบายนิดนึงนะครับ อันนี้ก็หน้าต่างพอดีเป๊ะนะครับ ผมก็จะยิงได้แม่นยำนะครับผมนะฮะก็ดูทรงฮะอ่าครับผม นี่มันทรงโรบินฮูดเลยนะเนี่ยนะฮะทรงโรบินฮูดเลยนะครับนะฮะ อ่ะครับผมชึบเห็นไหมชัดไหม อ่าครับผมนะฮะทรงก็ออกมานะครับผม อ่ะครับนะฮะ อืม อ่ะก็ออกมานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมนิดนึงนะครับผมและนี่ก็อ่ะ จะเป็น ลักษณะที่เรียกว่าอ่าครึ่งวงกลมนะครับผมออกมาครับผม curve ก็ลักษณะแบบนี้เนาะนะฮะก็เป็นงานที่อ่าร้านก็ตั้งใจทำนะครับผมไม่เป็นงานแบบว่า เผางานนะครับ เพราะบาง บางร้านก็มีการเผางานขึ้นมาก็ไม่ค่อยโอเคนะครับผมนะฮะก็เป็นธนูที่ น่าจับจองกันนะครับผมสำหรับนักสะสมเนาะ ท่านอาจจะสะสมแนวของเอเชียเอเชียนะครับผมก็สามารถสะสมแนวนี้ได้นะครับผม feeling ในการยิง อ่าเป็นธนูเหมือนกันแต่ feeling ในการยิงเนี่ย ความอินความอินในลักษณะของรูปแบบของมันเนี่ยจะต่างกันนะครับผมนะฮะอ่ะครับผมเดี๋ยวยังไงก็ไปช่วงถัดไปนะครับผมเป็นช่วงขึ้นสายแล้วก็เป็นช่วงการยิงนะครับผมให้ดูนะครับผมจ้าไปเลยมีความ โอ้พบกับคุมะนะครับผมนะครับหมีชินวาครับผมนะฮะช่วงสุดท้ายเนาะนะฮะที่พูดไปก็เป็นธนู Bear Bow นะครับผม bear แปลว่าหมีนะครับผมธนูหมีหรือว่าเขาไปยิงหมีสู้หมีนะครับผมนะของอเมริกานะครับผมตรงเป็นดั้งเดิมนะครับเป็น traditional นะครับผม Bear Bow นะครับผมก็อ่าเป็นธนูที่เป็น tradition ของอเมริกานะครับเป็นยุคที่ อ่าไอพวกฝรั่งมันเข้าไปนะครับผมไปยึดพวกอินเดียแดงอะไรครับผมไม่ใช่ธนูอินเดียแดงเนาะนะเข้าไปยึดอินเดียแดงอะไรพวกนี้ครับผมไม่ค่อยดีเลยพวกนี้นะครับผมแต่น่ารักนะฮะ <laughs> ก็อ่ะเป็นธนูสองสองคันครับที่จะบอกไปก็คือทรงนี้ครับ curve แบบนี้เนาะอันนึงแล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับผมนะก็จะเป็นทรงที่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับผมนะแล้วแต่ชอบเลยนะครับอ่าครับ อ่ะผมก็จะยิงให้ดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมนะฮะการยิงก็สายการยิงก็เอาให้ขนานมากที่สุดนะครับเวลายิงเนี่ยมันจะตรงมากที่สุดว่ากระดูกเราจะเรียงมากที่สุดนะครับยกเว้นยิงแบบมองโกนะครับผมอันนั้นมันใช้มือช่วยอันนี้ต้องใช้ความนิ่งทั้งส่วนนะครับผมนะฮะมันก็เลยมีเทคนิคที่ต่างกันนะครับเราจะยิงก่อนนะครับผมก็เป็นคันนี้เนาะขออนุญาตนะครับผมถอดแว่นนะครับตาจะโบนิดนึงตามจะโหลๆนิดนึงนะฮะอย่าอย่าแซวนะ แซวเดี๋ยวงอนนะ นะฮะ อ่าครับผมนะฮะก็ใส่นะครับผม Bear Bow นะครับผม ใส่ด้านนี้เนาะ ใส่ก็เอาลูกลงข้างล่างครับผมแล้วก็ดึงนะครับเล็งขึ้นไป ตรงไหมอุ้ยตรงแบวเลยนะฮะแล้วก็ดึงนะ อืมแล้วก็นิ่งค้างไว้ให้นานมากที่สุดนะครับสักสิบปีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับผม
เยอะไปครับ
<laughs> ก็ยิงประมาณนี้ครับผมมันก็จะได้อ่าลูกที่มีความแม่นนะอันนี้ก็เข้าในวงกลมตรงกลางเป็นวงที่สองครับวงหนึ่งวงสองนะครับผมแล้วก็ยิงแม่นนะครับปัญหาก็จะเป็น อีกคันหนึ่งเนี่ยครับเราจะยิงยังไงกลัวมันจะไปโดนทับลูกกันนะครับมันลูกมันจะเสียหายได้นะครับเราต้องยิงเลี่ยงๆนะครับนะฮะ อ่า ครับก็มาคันนี้ครับนะฮะ โหคันนั้นมัน บึกเลยอะ สึกนิ้วแบบนี้เลยนะฮะนะก็แรงคันนี้โอ้คันนี้นิ่ม นะนิ่มเลยนะครับผมนะฮะแล้วแต่นะครับผมว่าเราชอบแบบไหนก็ใส่ลงไปครับลูกกดลงไปนะครับผมแล้วก็มานะครับผมแล้วก็ขึ้นสายนะครับผมแล้วก็ เล็งเข้าไปก่อนนะครับผมหรือว่าจับสายไว้ก็ได้นะครับผมแล้วก็เล็งแบบนี้นะฮะที่ผมจะเล็งก่อนเนี่ย ปึ๊บให้ตัวมันตรงมากที่สุดมันเหยียดนะครับผมแล้วก็ ดึงนะฮะ อ่าครับผมแล้วก็ยิงล่างบนนะครับไม่ให้มันชนกันนะครับผมแล้วก็ค้างสายไว้เล็กน้อยนะครับผมนะฮะอย่างนี้เพื่อฝึกความเคยชินในการที่เราจะเอามือขึ้นแบบนี้นะครับนะฮะ ก็ค้างนานไปไหมเนี่ย <laughs> ครับผมก็แบบนี้นะยิงปั๊บ นะดึงเข้ามาเราไม่ควรดึงแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงแบบนี้เพราะลูกมันจะพลาดไปมันพุ่งไปลูกที่ตกมาอันตรายถึงแม้จะเป็นลูกซ้อมก็จริงนะฮะนะฮะมันอาจจะยิงเราแบบปุ๊กอาจจะไม่เข้ารุนแรงมากแต่ว่ามันก็อันตรายนะครับผมนะฮะมันจะเป็นคดีความได้นะครับผมอันเนี้ยก็ไม่ดีไม่ควรอ่ะไม่ควรทำนะครับผมนะก็พยายามดึงนะครับแต่ว่าบางทีเรามีแรงไม่ถึงเราคิดว่าดึงขึ้นมาข้างบนนี้มันมีแรงนะครับผมแต่มันจะเกร็งนะครับแต่ถ้าเราดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วดึงขึ้นมาครับมันจะมีแรงของกล้ามเนื้อที่มันจะอยู่นะครับเราต้องแบะออกออกมาครับผมยิงนะฮะอ๋อก็ไม่ได้อยู่ในช่วงสอนเนาะ <laughs> อ่าครับแล้วนอกเรื่องจะเยอะแยะเลยอ่ะเอาเอามาเทียบกันก่อนลืมไป <laughs> อ่ะครับผมก็สองคันนี้นะครับดูนะฮะนี่ครับมีหน้าต่างอันนี้หน้าต่างจะกว้างมากนะครับผมเล็งสบายอันนี้หน้าต่างกระทัดรัดครับผมเล็งก็ได้แม่นขึ้นนะครับนะฮะ ทรงครับผมนะก็ดูทรงครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับนะฮะผมไม่สามารถกะเกณฑ์อะไรได้นะครับผม อ่า แล้วก็มันอย่างในโลกมันมันไม่เที่ยงนะครับก็ความชอบต่างๆมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับผมใส่แว่นตาก่อนอ่า ใส่แว่นตาก่อน <laughs> ครับผมก็อ่ะ ก็จบแล้วนะครับความรู้สึกในการยิงก็ คันนี้รู้สึกว่าแรงสวิงเขาเนี่ยมันจะ หนักกว่านะครับคันนี้จะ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 นิ่มมากถ้าเอาแม่นนะครับเอาคันนี้ก็ได้นะครับผมนะคันแม่นนะครับผมคันนี้คือผมชอบแบบสะใจแบบหนักหน่วงนะครับผมนะสามสิบห้าปอนด์แบบยิงแบบ ปึ๊กเข้าไปเลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจเป็นเพราะอะไรเนาะนะแต่ว่ามีอันนี้ก็มีความนิ่มนะครับผมแล้วก็สามารถเลือกได้เพราะว่ามันสามสิบห้าปอนด์เหมือนกันนะครับผมส่วนสเกลแล้วก็ detail ต่างๆเนี่ยผมพูดไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมแต่โดยรวมนะครับสีตรงนี้จะมันๆนะครับผมสวยอันนี้จะดูคลาสสิกเลยนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับผมไม่สามารถ กะเกณฑ์ได้นะครับผมนะฮะอ่าตอนนี้ก็เป็น prop ใหม่นะครับผมจากร้านจากตรงนี้เป็นสตูดิโอสำหรับถ่ายเลยนะครับผมเดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะออกไปนอกสถานที่นะครับเพราะว่า อ่ะได้โทรศัพท์มาใหม่นะครับผมก็ ภาพถ่ายเนี้ยดีมากนะครับผมผมก็ลองทั้ง iPhone ทั้ง Oppo แล้วนะครับผม Oppo มันใช้ตัวที่มันไม่ได้ใช้ตัวใหญ่นะใช้ตัวแบบอันนี้อยู่ก็อาจจะไม่ค่อยดีเนาะแต่นี่พอพอมาใช้ตัวเนี้ยอุ้ย มันดีเว้ยเฮ้ยมันถ่ายแล้วมันก็โอเคนะก็จะทำให้ภาพที่มีคุณภาพขึ้นนะครับผมแล้วก็เครื่องมันก็แบตที่จะหมดนะครับผมก็อ่ะพูดมากแล้วทำนี่ผมมาขายโทรศัพท์หรือเปล่ากำลังงงกับชีวิตอยู่นะครับผมนะพูดไปเยอะเลยนะครับผมก็การยิงก็ดูนะครับผมโอเคขึ้นเดี๋ยวผมหยิบเป้ามาให้ดูเนาะอ่ะแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า นี่ครับการยิงของทั้งสองคันนะครับ ก็ ผมยิงนะครับผม คันแรกก็เล็งข้างบนนะครับเล็งข้างบนกลุ่มนี้ พอดอกที่สองเนี่ยผมจะเล็งลงมาหน่อยนึงเพราะว่าผมกลัวว่ามันจะแก๊กนี่แก๊กนี่นะครับผมเพราะว่าเสียดายลูก <laughs> มันก็เป็นร้อยนะลูกนึงเนี่ยนะครับผมนะก็ออกมานะครับผมนะฮะแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับ แล้วก็ผมก็ใช้นี่เป้าเพียวๆนะครับ ให้ดูแล้วข้างหลังก็เอากล่องรองที่มันไกลนะครับผมมันก็จะออกประมาณขนาดนี้ นะฮะนี่คือความแรงของ สามสิบห้า ปอนด์นะครับ นะฮะระยะนี้ก็ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมัน หกถึงเจ็ด เมตรนะครับผมนะนะฮะก็ ผมก็จะใช้กล่องแล้วก็ลังนะครับ ดันไปเพื่อให้มันยวบนะครับ เพราะเวลามันดึงมันจะง่าย เพราะถ้าเกิดว่าเราเป็นเนื้อเดียวดึงเนี่ยมันโอ้มันหนึบ มันอาจจะเสียลูกได้แล้วเราต้องต่อมานะครับ อาจจะมีสุญญากาศหรือว่าเอาลังมาแล้วก็เอาเนี้ยแผ่นอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับผมนะฮะนี่ให้ดูว่าถ้าเราใช้แผ่นเดียวมันจะเป็นไง แต่ผมมีลังรองที่แรงรองแล้วนะอัดไว้แน่นนะครับกล่องกระดาษนะครับ เป็นกระดาษกำมะหยี่วางๆเข้าไปนะครับผมนะก็เป็นอ่าสามารถไปยิงที่ไหนก็ได้นะครับผมแต่เช่นว่าเราไปยิงในสวนในป่าเราก็ใส่ได้เลยนะครับผมนะฮะใส่ได้เลยโดยไม่ต้องมีทาบข้างหลังนะครับ เพราะว่าเอาธนูเราต้องให้มันออกแบบนี้นะครับ ไม่ใช่แบบว่ามันมิดไปเลย มันจะดึงยากมาก อันนี้ยังดึงยากเลยนะเห็นไหมฮะเนี่ย นะครับผมนะเราจะได้ไม่มีความเสียหาย เพราะนั้นมันมันหนามันก็ดีครับผมนะแต่ถ้าเกิดถ้าหนาไปมันก็ยิงเข้ามานิดนิดนึงนิดหน่อยเราก็สามารถถอดได้สบายนะครับผมนะแต่ถ้าเราเอาไปติดกับกำแพงเนี้ยเราอาจจะต้องมีอะไรที่มันซอฟให้เขาอีกหน่อยหนึ่งหรือว่าใส่ไปอีกอันหนึ่งนะครับนะฮะแต่ถ้าไม่มีเราก็ ใช้แบบนี้เลยนะครับผมนะเพราะว่าอันนี้เป็นการรีวิวคู่ก็โฆษณาได้เนาะแนะนำได้ <laughs> ก็ชอบนะครับผมก็แบบนี้ส่วนการเป้านี่ครับง่ายมากปริ้นเลยครับผมปริ้นสองหน้า ผมใช้ พี เอส นะครับผม อ่า พี เอส เนี่ยตัดต่อก็เวลาปริ้นปุ๊บก็อ่าปริ้นนี่ครึ่งหนึ่งนี่ครึ่งหนึ่งตัดมาแปะกันแค่นั้นเองครับผมก็จบนะฮะก็เป็นอย่างนี้อ่าครับพอดีทีมงานก็สั่งคัดนะครับผมเมื่อกี้ก็ก็เลยเอาต่อดีกว่าเพราะทีมงานบอกว่าอ่าพูดเยอะไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็จบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวพอไปรีวิวทีมงานบอกว่าให้แยกไปเลยนะครับผมนะเป็นแหวนหรือว่านี่นะยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องกราบนะครับผมสวัสดีคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับผมสำหรับผู้ชมนะครับผมช่อหมีนะครับผม <laughs> ไอหมีคุมะนะครับชินวาก็อ่าสวัสดีครับลาแล้วครับผม